ถามว่าทำไมที่นี่จึงเกิดเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมาได้ ตอบสั้นๆว่าเพราะว่าที่นี่เป็นประตูสู่อีสาน
พระวิษณุมีหน้าที่เหมือนเป็น navigator นำทางกำหนดเส้นทางการโคจรของพระอาทิตย์
แล้วในช่วงเวลานั้น <laughs> พออีสานที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยในปี 1180เนี่ยมันมีกบฏเล็กๆขึ้นมาอะไรพวกนี้ฮะต้องให้พระวรมันส่งขุนนางอะไรมาปราบเป็นไปได้ว่าศรีเทพก็อาจจะแข็งข้อด้วยเหมือนกัน
สวัสดีครับ ศรีเทพเป็นเมืองสำคัญในสมัยทวารวดี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะไปโฟกัสที่นครปฐมเป็นหลัก ในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 นะครับ สร้างพระปฐมเจดีย์ แต่ว่า หลังจากที่เราได้ขุดค้นศรีเทพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากปี 2551 แล้วก็พบเจดีย์เขาคลังนอกขนาดใหญ่ ฐานกว้างถึง 64 เมตร ถือว่าใหญ่ที่สุดในสมัยทวารวดีแล้ว ก็ทำให้ผู้คนเริ่ม หันสปอตไลท์มาที่เมืองศรีเทพมากขึ้น ที่นี่อาจารย์พิริยะไกลฤกษ์มองว่าเป็นทวารวดีด้วยซ้ำ ในขณะที่บางท่านก็มองเป็นศรีชนาสะ ซึ่งเป็นชื่อที่ปรากฏในเมืองเสมา จะเป็นอย่างไรเนี่ยยังคงเป็นปริศนา แต่ว่าบอกได้เลยว่ายิ่งศึกษาศรีเทพมากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งพบว่าศรีเทพนี่มีข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็ช่วยเติมเต็มปริศนาของทวารวดีอีกหลายๆจุดที่เราไม่เคยทราบมาก่อน ทั้งในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ที่ยังเป็นพุทธเถรวาทบวกฮินดู แล้วก็พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ที่สังคมทวารวดีเนี่ยกลายเป็นพุทธมหายาน ผมตั้งใจว่าจะแบ่งเรื่องราวศรีเทพออกเป็น 3 ตอน ตอนแรกก็คือกำเนิดศรีเทพ ตอนที่ 2 ก็คือศรีเทพยุคทอง แล้วก็ตอนที่ 3 จะไปเจาะที่เจดีย์เขาคลังนอกแล้วก็เขาคลังใน ตอนนี้จะเล่าถึงกำเนิดศรีเทพก่อน ถามว่าทำไมที่นี่จึงเกิดเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมาได้ ตอบสั้นๆว่าเพราะว่าที่นี่เป็นประตูสู่อีสาน อีสานเนี่ยมีผู้คนอยู่เยอะนะครับ ตั้งแต่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว แล้วก็เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญด้วยทั้งของป่า แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกลือ ประเด็นเรื่องกำเนิดศรีเทพนะครับ เป็นอย่างไร ผมสัมภาษณ์เรื่องนี้กับอาจารย์อนุรักษ์ดีพิมาย อาจารย์คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยทำเรื่องศรีเทพมาตั้งแต่ในสมัยปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอก แล้วก็เคยอยู่กรมศิลป์ด้วย ก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ที่คณะโบราณคดี ทำให้มีความรู้เรื่องศรีเทพเนี่ยทั้งด้านกว้างแล้วก็ลึก จริงๆมันต้องเริ่มต้นจากก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำเนาะ มันเหมือนกับว่ามันเจอหลักฐานที่มันสะท้อนว่าศรีเทพเป็นประตูสู่อีสานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
เพราะมันเจอเศษเครื่องถ้วย อย่างในศรีเทพก็เจอของอีสานในอีสานก็เจอของภาคกลางใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องถ้วยแบบภาชนะดินเผาแบบพิมายดำอะครับเป็นตัวเชื่อมที่ดีเลยแหล่งผลิตมันอยู่แถวๆทุ่งสำริดอะไรเงี้ยครับที่เจอเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะกระจายเข้ามาที่ภาคกลางค่อนข้างเยอะเช่นที่ศรีเทพจันเสนหรือนครปฐมอาจจะมีร่องรอยอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อีสานมีทรัพยากรอะไรเด่นครับที่คนภาคกลางเขาอยากจะไปค้าขายแลกเปลี่ยน
แน่นอนน่าจะเป็นเกลือครับเกลือเป็นปัจจัยหลักเลยเพราะว่าเราสำรวจพบโดมเกลือเยอะมากที่อีสานนะครับโดมเกลือที่เกลือมันผุดขึ้นมาแล้วก็พื้นที่ที่มันเกลือมันผุดขึ้นมาจะเห็นเป็นขาวๆครับเช่นแหล่งโบราณคดีทุ่งผีโพนแถวแถวทุ่งสำริดแถวแก้ปราสาทพิมายอะไรพวกนี้ครับน่าจะมีการต้มเกลือมานานแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ประมาณตอนปลายประมาณเนี้ยฮะ
เขาเอาเกลือไปใช้ในการถนอมอาหารเหรอครับ
ใช่ครับหลักๆก็คือถนอมอาหารแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคไหมอะไรเงี้ยฮะเช่นการล้างแผลหรือว่าส่วนหนึ่งของตัวยาต่างๆ ครับ
เป็นปัจจัยที่ดึงดูดให้บ้านเมืองพ้นทะเลเข้ามาติดต่อค้าขายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งเกลือใหญ่มากครับระดับต้นๆของเซาท์อีสเอเชียเลยครับในภาคอีสานของเราแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่มีโรงงานที่ทำเป็นล่ำเป็นสันอยู่อะไรเงี้ยฮะแล้วเวลาที่ เราไปสำรวจแหล่งโบราณคดียุคต้นประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ครับก็จะไปเกาะอยู่กับพวกโดมเกลือพวกนี้ครับพวกพื้นที่ที่มีเกลือเนี่ยน่าจะดึงดูดผู้มีอำนาจจากข้างนอกเข้ามา control พื้นที่โดยเฉพาะจากภาคกลางแล้วก็ ทะเลสาบเขมรพวกนี้ฮะ
ด้วยความที่ศรีเทพเป็นประตูสู่อีสาน ก็เลยทำให้ดึงดูดความเจริญจากผู้คนในบ้านเมืองพ้นทะเลเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่แล้วก็ได้รับแบบแผนการเมืองการปกครองเข้ามาด้วย ทำให้ผู้นำท้องถิ่นนะครับได้ยกระดับขึ้นเป็นกษัตริย์
ฮินดูน่าจะเข้ามาพร้อมๆกับเถรวาทแต่บทบาทหรือความเข้มข้นที่เราเจอหลักฐานในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไวษณพนิกายหรือว่าฮินดูเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าจารึกพุทธศาสนาทั้งหมดเลยของศรีเทพเนี่ยมันเริ่มต้นในราวช่วงพุทธศตวรรษที่12แล้วแต่ว่าจารึกไวษณพนิกายหรือว่าจารึกของฮินดูเนี่ยมันย้อนกลับไปได้ถึงพุทธศตวรรษที่11เลย เช่นจารึกเมืองศรีเทพจารึกไวษณพซึ่งเป็นจารึกที่มีคำว่าวีรบุรุษของไวษณพแล้วก็พระรามรามะแล้วก็ลักษณ์น่าจะเป็นจารึกที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่กล่าวถึงไวษณพนิกาย
ผมก็ต้องนึกภาพถึงผู้นำในช่วงพุทธศตวรรษที่11เนี่ย อาจจะยกสถานะผู้นำจากผู้นำท้องถิ่นนะขึ้นเป็นกษัตริย์
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าจารึกศรีเทพก็มีข้อความที่กล่าวถึงพระมหากษัตริย์แล้วก็ธิดาของฤาษีอะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ
ที่สำคัญคือมันมีคำว่าปาละวะด้วยแสดงว่าตั้งแต่ช่วงวันที่11 12เนี่ยศรีเทพมันมีความดึงดูดคนจากอินเดียเข้ามาและอินเดียหรือว่าศรีลังกาที่เป็นชาวทมิฬอะไรเงี้ยฮะเข้ามาแล้วก็น่าจะยกระดับระเบียบแบบแผนการปกครองการดำเนินชีวิตต่างๆด้วยแล้วก็ระบบกษัตริย์ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะการพบจารึกที่เกี่ยวกับไวษณพเนี่ยไวษณพเขาพระวิษณุนี่เป็นวรรณกษัตริย์อยู่แล้วครับแล้วก็มีการศึกษาว่าพุทธศาสนาเถรวาทแล้วก็ไวษณพนิกายที่เข้ามาช่วงแรกในเซาท์อีสเอเชียเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นแบบแผนที่ทำให้ระบบกษัตริย์แข็งแรงขึ้นมากในทั้งในกัมพูชาในเกาะสุมาตราอะไรต่างๆเพราะว่าพระวิษณุรุ่นแรกเนี่ยมันพบร่วมสมัยกันเลยคือในช่วงพุทธศตวรรษที่10ถึง12ประมาณเนี้ย
ในฐานข้อมูลของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับก็จะมีการแปล จารึก ศรีเทพนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ยกตัวอย่างในบรรทัดที่2เนี่ย มีคำว่าธิดาของฤาษี บรรทัดที่5อันเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้มีประโยชน์ บรรทัดที่6นะครับผู้เป็นใหญ่ในปาลวะทั้งสองเป็นผู้ประกอบด้วยคำสัตย์และความกรุณา คือ ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือปรากฏคำว่าพระเจ้าแผ่นดินหรือว่ากษัตริย์นะครับตั้งแต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่11เนี่ยนะ แล้วก็ มีปรากฏคำว่าผู้เป็นใหญ่แห่งปาลวะทั้งสองด้วย ซึ่งปาลวะเนี่ยเป็นรัฐที่อยู่ในอินเดียใต้นะครับแล้วในช่วงเวลานั้นก็ค่อยๆมีความเจริญมากขึ้น ถ้านึกถึงกษัตริย์เนี่ยในช่วงเวลานั้นผมจะนึกถึงยกตัวอย่างพระเจ้าสิงหวรมันที่3ซึ่งครองราชย์อยู่ในช่วงพ.ศ. 1068 ถึง 1098 ท่านขยายอำนาจจากบริเวณเมืองหลวงนะครับไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายอำนาจของราชวงศ์ปาลวะที่ต่อหลังจากเนี้ยจะเข้าไปตีแคว้นอื่นๆด้วย ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าสิงหวรมันที่3เนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งปาลวะทั้งสองที่ปรากฏในจารึกศรีเทพนะ อย่างไรก็ดีนะครับ บอกได้ว่าอินเดียใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปาลวะยังไงก็ส่งผลนะครับต่อแบบแผนการขยายความเจริญของศรีเทพแน่ๆจากบ้านขยายเป็นเมือง ผมสอบถามเรื่องนี้นะครับกับอาจารย์อนุรักษ์ดีพิมาย อาจารย์มองว่าช่วงเวลาปลายพุทธศตวรรษที่11ชุมชนศรีเทพมีความพร้อมที่จะเป็นเมืองแล้ว
จริงๆแล้วโมเดลการฟอร์มตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายเนี่ยกระจายอยู่รอบๆเมืองอยู่แหละในพื้นที่เมืองศรีเทพอะฮะมีอยู่ตามลำน้ำสายรองต่างๆโดยเฉพาะแถบเขาธมรัต พอสักประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่8ที่9ครับมันก็จะเข้าสู่ยุคหัวเรียวประวัติศาสตร์แหละที่เรามีการติดต่อกับอินเดียติดต่อกับภายนอกต่างๆเนี่ยฮะก็น่าจะเกิดการขยับมารวมตัวกันมันเป็นโมเดลคล้ายๆกับที่เมืองโบราณซับจำปาฮะรวมตัวเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นมาชุมชนหนึ่งบริเวณที่ตั้งของเมืองศรีเทพปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าบริเวณรอบๆตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบแล้วก็ ไม่มีลำน้ำที่มันมาขัดขวางการขยายพื้นที่การตั้งชุมชนอะไรมากนักนะครับสังเกตว่าไอ้ตัวแบบแผนเนี่ยมันแตกต่างไปจากชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายที่
อืม
จะตั้งติดริมลำน้ำเล็กๆเลยนะครับแต่ว่าศรีเทพจะตั้งอยู่ในที่กว้างที่ไม่มีลำน้ำอะไรมาขัดขวางในการขยายพื้นที่อะไรต่างๆแสดงว่าเขาน่าจะตกผลึกในการรวมชุมชนมาแล้ว
ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เชื่อว่าศรีเทพก็ยังติดต่อใกล้ชิดกับปัลลวะ แล้วก็น่าจะมีเพิ่มกับลังกาด้วย เพราะว่า ในสระบุรีซึ่งไม่ไกลจากศรีเทพเท่าไหร่แล้วก็ใช้ลำน้ำป่าสักเส้นเดียวกันเนี่ยนะ ปรากฏจารึก ก็คือจารึกถ้ำเขาวง ข้อความบอกว่า ผู้ปกครองอนุราธปุระได้ให้พ่อลุงศรีนาทะ เป็นตัวแทนร่วมกับชาวเมืองจัดพิธีร้องรำเฉลิมฉลองสิ่งซึ่งประดิษฐานเอาไว้ในนี้ก็คือไว้ในถ้ำนะ จารึกเนี้ยกำหนดอายุอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็มีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในลังกาเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าอัคโคที่ 1 แล้วก็ที่ 2 ซึ่งครองราชย์อยู่ในช่วงพ.ศ. 1107 ถึง 1151 ในช่วงครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ 12 เนี่ยนะครับว่ากันที่จริงก็ตรงกันกับในช่วงของพระเจ้าติสเสนแล้วก็พระเจ้าพวรมันนั่นแหละ แล้วก็ในช่วงนี้ถ้าเป็นปัลลวะ ก็จะมีพระเจ้าสิงหวิษณุ ซึ่งครองราชย์อยู่ในช่วงพ.ศ. 1118 ถึง 1143 ถือว่าเป็นช่วงที่มีกษัตริย์ที่สำคัญหลายๆพระองค์ คือในปัลลวะมีพระเจ้าสิงหวิษณุ ในลังกามีพระเจ้าอัคโค แล้วก็ในเจละมีพระเจ้าภววรมัน ซึ่งตอนนั้นที่จริงพระเจ้าติจเสนเนี่ย ก็มีอำนาจอยู่พอสมควรละ ในสีเทพก็มีจารึกสำคัญเหมือนกันก็คือจารึกบ้านวังไผ่ เดี๋ยวผมจะอ่านจารึกบ้านวังไผ่ให้ฟังนะครับคือคนน่ะสงสัยว่าจารึกบ้านวังไผ่จะเกิดร่วมสมัยกับพระเจ้าจิตรเสนนี่หรือเปล่าหรือว่าหลังจากนั้น พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดผู้เป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าปฤทวีนทรวรมันผู้เป็นใหญ่เสมอกับพระเจ้าศรีภววรมัน พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแผ่ไปในทุกทิศ ได้สร้างจารึกนี้ไว้ในโอกาสที่ขึ้นครองราชย์ของพระองค์ จารึกนี้บางท่านก็มองว่าหมายถึงพระเจ้าติจเสนร่วมสมัยกับพระเจ้าภวรมันในขณะที่บางท่านก็มองว่า น่าจะเป็นช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 12 คือตรงกับพระเจ้าภววรมันที่ 2 แล้วก็ เป็นการกล่าวถึงพระเจ้าแผ่นดิน หรือว่ากษัตริย์ท้องถิ่นในสีเทพซึ่งเทียบพระราชอำนาจของพระองค์ยิ่งใหญ่เหมือนกับพระเจ้าภวรมัน
การที่เมืองศรีเทพในช่วง 11-12 เนี่ยที่มันยกระดับแบบแผนต่างๆขึ้นเป็นเมืองหรือว่ามีระบบกษัตริย์มีอะไรเงี้ยฮะ ผมว่าบางทีมันอาจจะดึงดูดอาณาจักรข้างเคียงด้วยเช่นทวารวดีหรือว่าเจนละอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วทีนี้มันพบจารึกบ้านวังไผ่ซึ่งมันกล่าวถึงพระเจ้าภววรมันนะฮะก็เราก็ยังงงว่าคือใครกันแน่อะไรเงี้ย คนก็จะไปมุ่งที่พระเจ้าภววรมันที่หนึ่งแม้กระทั่งผมด้วยนะในตอนแรกๆว่าน่าจะเกี่ยวกับพี่ชายของจิตรเสนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายิ่งใหญ่เหลือเกินทั้งคู่เนี่ยไอตัวจารึกเนี่ยฮะพอมาตรวจดูจริงๆเนี่ยอาจารย์กังวลชัชชิมาเขาพยายามเอาไปตรวจทางด้านอักขระวิธีเนี่ย อาจารย์ลึกว่าวังไผ่น่าจะอยู่ในช่วงปลายวรที่12แหละประมาณ1170ลงมาอะไรเงี้ยฮะมันน่าจะอยู่ในช่วงภววรมันที่2มากกว่าแล้วทีเนี้ย ทำนองการแปลต่างๆมันก็ไปได้หลายทางเหมือนกันว่ามันเป็นจารึกที่กล่าวเทียบกับพระเจ้าภววรมันหรือเปล่า ซึ่งผมน่าจะเอ็นเอียงไปทางด้านเป็นกษัตริย์ท้องถิ่นของศรีเทพนั่นแหละที่กล่าวยกตนเสมอพระเจ้าภววรมัน แล้วในช่วงเวลานั้นพออีสานที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยในปี 1180เนี่ยมันมีกบฏเล็กๆขึ้นมาอะไรพวกนี้ฮะต้องให้ภววรมันส่งขุนนางอะไรมาปราบที่เป็นจารึกบ้านกุดแต้อะไรต่างๆแถวสระแก้วแถวปราจีนอะไรพวกนี้ฮะเป็นไปได้ว่าศรีเทพก็อาจจะแข็งข้อด้วยเหมือนกันหรือว่ายกระดับฐานะออกมาด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทวารวดีเขาก็เพิ่งส่งทูตไปปีแรกคือปี 1181 ส่งไปที่จีนนะฮะมันก็สอดคล้องกันหมดเลยเพราะว่าจักรพรรดิราชคนที่เก่งที่สุดในช่วงเวลานั้นก็คืออีสานวรมันเนี่ยเขาสิ้นพระชนม์ไปแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ในแง่ของศิลปกรรมนะครับบอกได้ว่าศิลปะอินเดียใต้ได้ส่งผลต่อบ้านเรา แล้วก็ผมมองว่าแตกเป็น2กิ่งนะกิ่งหนึ่งอ่ะจะไปทางลุ่มแม่น้ำโขงก็คือฟูนันแล้วก็เจนละในขณะที่อีกกิ่งหนึ่งอ่ะก็คือจะมาที่ศรีเทพ ศิลปกรรมในศรีเทพ บางส่วนเนี่ยก็เหมือนกับฟูนันเจนละในขณะที่บางส่วนก็มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง ในศรีเทพยังเจอรูปเคารพของพระสุริยะด้วยนะครับ ซึ่งจะถือว่าแปลกสักนิดเพราะว่าเราจะคุ้นชินกับการเจอรูปเคารพพระกฤษณะแล้วก็พระวิษณุเป็นหลัก พระสุริยะถือว่ามีความเกี่ยวข้อง กับพระวิษณุอย่างไร ผมโทรไปสอบถามอาจารย์เออาจารย์ฉัตรินเพียรธรรม
เมื่อครั้งโบราณเลยนะครับเมื่อสมัยพระเวทนะครับพระสุริยเทพยังเป็นเทพสำคัญอยู่ จะมีผู้ช่วยหลายองค์นะครับหนึ่งในนั้นคือพระวิษณุ พระวิษณุมีหน้าที่เหมือนเป็น navigator นำทางกำหนดเส้นทางการโคจรของพระอาทิตย์โดยพระวิษณุนั้นจะก้าวนำไปก่อนก้าวย่าง3 ก้าวคุณไหมครับ ก้าวย่าง3 ก้าวเหมือนกับที่ตอนหลังมันก็จะมีเรื่อง วิษณุตรีวิกรมคือนารายณ์ย่างสามขุมนะครับนั่นแหละ แต่ว่าแต่เดิมเนี่ยคือเป็นการก้าวย่างเพื่อกำหนดเส้นทางโคจรของพระอาทิตย์ที่พระสุริยเทพจะเสด็จไปตามเส้นทางนั้น โดยที่แบ่ง3ก้าวนี่ก็คือเป็น3ยามยามต้นยามกลางยามปลายในช่วงเวลากลางวัน
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆสมัยโบราณจริงๆนะพระวิษณุเนี่ยเป็นลูกน้องของพระสุริยเทพจะพูดอย่างนั้นก็ได้ นะครับแต่ในตอนหลังก็ท่านก็ได้รับการยกขึ้นมาให้กลายเป็นเทพองค์สำคัญทีหลัง
คือที่ศรีเทพอ่ะจะพบเทวรูปหลายองค์นะครับ พระวิษณุเนี่ยอย่างน้อยก็2องค์ พระกฤษณะ3องค์ แล้วก็พระสุริยะอีก3องค์ แล้วก็พระวิษณุเนี่ยแต่เดิมอาจารย์ยอสเซเดสมองว่ารูปแบบศิลปกรรมนี้เป็นงานในช่วงพุทธศตวรรษที่11ที่ผูกกับฟูนันเหมือนกับว่ามีกิ่งเดียว แต่ว่าต่อมานักวิชาการใน ช่วงหลังๆเนี่ยมองว่า น่าจะเป็นหลังฟูนันก็คือพุทธศตวรรษที่12 13แล้วก็เป็นงานที่มีลักษณะเฉพาะตัว เหมือนกับแตกเป็น2กิ่งตั้งแต่ต้นนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นมีลักษณะที่อ่อนช้อยแล้วก็เพรียวบาง แล้วก็ส่วนพระกรเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมติดกับวงโค้งทางด้านหลัง
จริงๆตอนแรกผมคิดว่ามันได้รับอิทธิพลหรือว่ารูปแบบมาจากศิลปะคุปตะนะฮะเพราะว่ามันถ่ายทอดมาให้เราเยอะเนาะทั้งทวารวดีอะไรเงี้ยแต่เมื่อลองเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับศิลปะหรือว่าอาณาจักรปัลลวะด้วยก็ได้เพราะว่าที่ศาสนสถานมาลาปุรัมอะไรเงี้ยมันมีภาพสลักพระกฤษณะโควัฒนะอยู่แล้วก็รูปร่างการตกแต่งอะไรเงี้ยครับหรือว่าการแต่งกายอะไรเงี้ยก็คล้ายกับที่ศรีเทพเลยบางทีก็อาจจะ
อืม
ส่งมาที่นี่แหละฮะส่งจากปัลลวะมาแล้วก็มาที่ศรีเทพแล้วช่างศรีเทพก็ปรับให้มันเป็นของตัวเองอย่างหนึ่งมันก็เป็น
อืม
เอกลักษณ์ของเขาไปเลย
หลังๆมีคนพูดถึงอินเดียใต้บ่อยคือในแง่ของคนที่สนใจจารึกอะเขาพูดมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นอักษรแบบปัลลวะอินเดียใต้แต่ว่าในแง่ของประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยเขาพูดช้าตอนแรกก็จะพูดโดยการฉายสปอตไลท์ไปที่อินเดียเหนือก็คือคุปตะก่อน
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ
แต่ว่าตอนหลังๆอาจารย์เชษฐ์เขาศึกษาก็พบว่าที่จริงรูปแบบที่เราบอกว่าทวารวดีมันจะเหมือนกับที่พบในอินเดียใต้ซะเยอะเพราะฉะนั้นโมเดลมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนกับอินเดียเหนือเนี่ยส่งอิทธิพลให้กับอินเดียใต้
อินเดียใต้ ใช่ครับ ครับ
จากนั้นอินเดียใต้จึงจะส่งมาที่ศรีวิชัยบ้างและภาคกลางเราบ้าง
ใช่ครับพอเรียนมานะบอกว่าเอ้ยคุปตะมันเป็นศิลปะคลาสสิกที่สวยที่สุดแล้วก็ส่งมาที่ Southeast Asia อะไรเงี้ยเราก็จะพุ่งไปที่คุปตะอย่างเดียวแต่เราลืมไปว่าอักษรที่เราใช้เนี่ยมันคือปัลลวะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ศิลปะมันจะไม่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยฮะบางทีนักวิชาการเก่าๆก็เลยมองผ่านไปไม่ได้เน้นย้ำหรือว่าเข้าไปศึกษาจริงๆในศิลปะแบบอินเดียใต้มากนักอย่างที่อาจารย์ว่าเลย
ที่จริงยังมีเรื่องราวของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ก็ปรากฏตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 13 ร่วมสมัยกันกับฮินดูนี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้เล่าให้ฟัง แล้วก็หลังจากนี้ช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 14 15 พุทธกับฮินดูเนี่ยเหมือนกับว่าจะกลืนเข้าหากัน การเกิดเป็นพุทธมหายานเนี่ยอาจจะเป็นผลพวงจากการหลอมรวมด้วยส่วนหนึ่ง ผมเข้าใจว่าสถาบันกษัตริย์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 14 15 อาจจะมีลักษณะเป็นทวิสภาวะ หรือว่าทวิลักษณะ กล่าวคือมีบางอย่างเป็นฮินดู บางอย่างเป็นพุทธ กษัตริย์มีสถานะเป็นองค์อวตารของเทพส่วนหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ 10 ก็ได้นะครับ ในวันที่ทำพิธีบรมราชาภิเษกพระองค์ก็จะได้รับการอ่านมนต์จากพราหมณ์ศิวมนต์วิษณุมนต์แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเสด็จเลียบพระนครอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาวัดต่างๆทั้งในเมืองและก็นอกเมือง เป็นการแสดงตนทั้งการเป็นองค์อวตารของเทพ แล้วก็องค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามีนิพพานเป็นเบื้องหน้า พร้อมๆกันไป เข้าใจว่าศรีเทพในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 14 15 รวมถึงสถาบันกษัตริย์ในช่วงเวลานั้น ก็มีลักษณะนี้เช่นกัน